เอาละครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Meetang Beetle นะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox นะครับ Map flight line นะครับ ก็คือ วันนี้ผมมา cast เกมนะครับ วันนี้เป็นวันที่ด้วงผมออกจากดักแด้นะครับ แสดงว่าวันนี้น่าจะเป็นวันเกิดของมันหรือไม่ก็มันอาจจะออกพรุ่งนี้นะครับ ไม่รู้ว่าผมคำนวณถูกหรือเปล่านะ โอเคครับ วันนี้ที่ผมจะมาเล่นนะครับ เป็น Boeing 747 นะครับ ขีด4ขีด800หรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะครับ แล้วก็ออกกันเลย เดี๋ยวเอางวงช้างออกก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวผมมาสอนเล่นกันนะครับ ตอนนี้ผมแบบ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนเล่นนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ช่วงเนี้ยห่างหายกันไปนานเลย ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเลย ก็อาทิตย์หนึ่งหรือมั้งไม่ได้แบบไม่ได้นานขนาดนั้น โอเคงวงช้างออกไปแล้ว โอเค horseback ได้ โอ้โหถอยหลังเลย เกมนี้เล่นได้แต่ในคอมนะครับ โทรศัพท์เล่นไม่ได้ เพราะเกมนี้ต้องใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องใช้เมาส์เพื่อการบังคับเนี่ยโอเค ค่อยๆออก ค่อยๆหมุน อือฮึเจดบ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 ปิดก่อน โอเค เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องดีกว่า เดี๋ยวมันจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟด้วยเลย landing เดี๋ยวค่อยเปิด เราเครื่องทำงานเต็มที่เลยโอเค โอเคเร่งเครื่องสักนิดนึง โอเค โอเค เกมนี้ดูเหมือนว่าจะมีสนามบินสุวรรณภูมิหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เลย เพราะผมไปเห็นมานะครับ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า มันเหมือนสุวรรณภูมิมากเลย ก็น่าจะไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่สุวรรณภูมิแหละ ก็เลี้ยวไป เฮ้ย มีใครลงจอดไหมน่ะ เฮ้ย โอ้โห ทำไมลงจอดแบบนี้เนี่ย โอ้โห โอ้พังวะเนี่ย พังมาโอ้โห ลงจอดแบบโคตรอันตรายเลยแบบนั้นน่ะ น่าเหนียวว่าแหละเสียงระเบิด เกมนี้ทุกคนอย่าใส่หูฟังนะครับ เพราะว่ามันเสียงดังมาก นั่นนะ นั่นไงปลากาย โอ้โห ดูมันระเบิดดิ โอ้โห ไม่น่าเลย ประมาณนี้ เอาให้ตรง โอเค เบรก อยู่นิ่งๆ เอฟโอเค เดี๋ยวผมขอปรับ setting ก่อนอะไร เอาไปเลยแล้วกัน ทุกคนไม่ต้องเสียงใจเสียงเตือนเตือนเมื่อกี้นะครับ ไม่มีอะไรหรอก ก็ปกติมันจะเตือนแบบนี้อยู่แล้ว จับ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 120 130 140 150โอเค เอาขึ้นเลย วู้เอา landing gear ขึ้น อ๋อฝนตก ตอนนี้มันมืดเดี๋ยวผมต้องเปิดไฟ landing ก่อน โอเค ถึงระดับนี้ก็เลี้ยว ผมไม่ได้บินไปไหนไกลมากนะครับ ก็ไปถึงแค่ ผมบินไปถึงแค่ตรงนี้เองนะครับ ไอ้ที่ขึ้นสีฟ้าคือสนามบิน ผมบินไปถึงแค่สนามบินตรงนี้เอง นะครับ ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะผมขี้เกียจ ไปไหนไง เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วผมหามันไม่เจอด้วย มันมีสนามบินอีกอันหนึ่งที่อยู่ใกล้มาก แต่ผมหาไม่เจอ เข้าใจไหมครับ โอเค แล้วก็รอไปนะครับ ดื้อๆๆ เลี้ยวเอง เลี้ยวเอง โอ้ ตอนนี้ 6 โมงเช้าแล้ว ไม่ถึงในเกมนะครับ ในชีวิตจริง 10 โมงแล้ว ตอนนี้ผมอัดอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอน 10 โมงนะครับ ค่อยๆลดระดับลง เร็วเร็วเร็ว ฝนตกผมมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ลดความเร็วลงก่อน เดี๋ยวลง เดี๋ยวเบรกไม่ทัน เดี๋ยวเบรกแตก เดี๋ยวเบรกไม่ได้ โอเค ตอนนี้ข้างหน้าเราอยู่ที่สนามบินแล้ว ข้างหน้าเราเป็นสนามบิน <coughs> ตอนนี้ข้างหน้าเราเป็นสนามบิน เดี๋ยวค่อยๆลดระดับลง เดี๋ยวเลี้ยวให้มันตรงรันเวย์ก่อน ประมาณนี้ เดี๋ยวบินตรงไป โอเค แล้วก็เลี้ยวกลับมา ปกติผมไม่เคยลงจอดแบบมุมมองภายนอกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาลองดูเรื่อง เพราะผมไม่เคยลงจอดแบบมุมมองแบบนี้เลย เข้าใจไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาลองดูนะครับ ทุกทีตอนที่ผมเล่นน่ะ แต่ผมไม่ได้อัดนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเปิดแฟลชก่อน ลดความเร็วลง เดินไม่กี่ไม่ต้องสนใจเหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะสวยงามนะครับ ตรงนี้น่าจะสวยงาม โอเค อ่ะ เปิดนี่ลง เฮ้ย โอ้โห ชน เดี๋ยวเบรกก่อน เบรก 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 อย่าเบรก อย่าเบรก โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับการลงจอดครั้งนี้ สมบูรณ์นะครับ ปกติผมไม่เคยลงจอดได้นะครับ แต่วันนี้ในที่สุดผมก็ทำมันได้ โอเคครับ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าที่เกตกันเลย <coughs> ในกล้องของผมมันจะดีเลย์นิดนึงนะครับ กับเมาส์ของผมอะ่ะ เดี๋ยวผมเอาแฟบขึ้นก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าผมค่อยสอนเล่นนะครับ เพราะตอนนี้ผมมองแบบการบ้านเยอะ ไหนดิ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองหาก่อนนะครับ ว่าผมจะเข้าเกตไหนดี เกตนั้นมีคนเข้าอยู่ เดี๋ยวผมลองเข้าเกตตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย แล้วทำไมจะ เอ้ย take off ตรงนี้เลยเหรอ โอ้โห ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ว่าในคอมผมเห็นเพราะว่าโทรศัพท์ผม เดี๋ยวนะลองดูก่อน เออ ดีขึ้นเยอะเลย แต่มันจะไม่เห็นข้างบนนะดิ <laughs> เดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าเกตก่อนนะครับ เอาเกตสุดท้ายนี่เลย ใช้มุมมองตรงนี้ โอเค อ้าว ก็ตรงนั้นนี่หว่า โอเค เร่งความเร็วนิดนึง โอเคครับ เอาเลย โอเค นะครับ ก็จบแล้วนะครับ <coughs> ก็คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบแมปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำสอนทำ สอนขับให้ดูอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนขับให้ดูอีกรอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ สำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับ แบบนี้ฟรีนะครับ ไม่มี Robux จ่าย เล่นได้แต่คอมนะครับ เตือนย้ำนะครับว่าเล่นได้แต่คอมนะครับ นะครับ เล่นได้แต่คอมย้ำนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บาย <laughs> โอเคนะครับ บ๊ายบาย